สวัสดีครับผมดอกรักนะครับดอกรักลอตเตอรี่นะครับผมนะวันนี้นะครับดอกรักลอตเตอรี่ทั้งสองดอกนะครับมาบานชูช่ออยู่ที่ตลาดนัดหนองบัวนะครับนะฮะก็เลยพอตลาดวายแล้วนะครับก็เลยสองดอกนะก็เลยเตลิดมาที่วัด อะไรเนาะห้วยด้วนนะฮะอยู่ในเขตจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภออะไรนะฮะดอกรักเองก็ยังไม่ได้ศึกษานะฮะพอดีมาถึงตรงนี้ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยดอกรักก็เลยอัดคลิปตรงนี้เลยนะครับนะเพื่อที่จะ เอาภาพสวยๆนะไปฝากเพื่อนๆนะครับอย่างที่ดอกรักเคยพูดไว้ว่าถ้าหากว่าดอกรักเองไปเห็นอะไรมานะครับเพื่อนๆในเฟซจะต้องได้เห็นหมดทุกคนนะครับตอนนี้นะฮะดอกรักนะฮะยืนอยู่ช่วง โบสถ์เก่าหรือว่าศาลาเก่าน่าจะเป็นศาลาเก่านะครับบอกตรงๆว่าเสาต้นหนึ่งกลมนะกลมแล้วก็สวยนะแล้วก็ต้นใหญ่นะครับนะฮะแต่ว่าเขาจะเอาเสาปูนนะฮะเสาปูนนะฮะ ทำเป็น4ต้นนะฮะ หลอมเสาไม้ไว้ทุกต้นเลยนะครับนะฮะเป็น น่าจะประมาณ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะกับศาลาใหญ่ของวัดหนองบัวนะครับนะฮะเนี่ยที่ดอกรักเห็นนะครับดอกรักว่าจะไปโอบดูพอดีนะเขามีเสาปูนโอบไว้นะครับก็เลยโอบไม่ได้ <laughs> เป็นบุญตาของดอกรักนะครับที่ได้มาเห็นตรงนี้นะครับนะฮะเห็นแต่หลายๆคนเขาบอกว่าไม่เห็นไปชม ไปเที่ยววัดหลวงพ่อพัฒนะฮะหลวงพ่อพัฒนะครับนะที่นี่นะครับนะฮะเขาจะมาบูชา เหรียญกันนะครับเหรียญกันนะครับมีหลายๆรูปแบบนะครับหลายๆรูปแบบนะฮะ เขาเขียนไว้ว่าวัดหลวงพ่อพัฒนะฮะฉลองอายุ อะไรนะฮะ วัฒนมงคลเหรอ99 ปีนะฮะดอกรักเองก็ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าหลวงพ่อพัฒนี่ ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าท่านเสียไปแล้วนะครับนะฮะดอกรักก็เลยอัดคลิปย่อๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับอยากเห็นนะครับอยากจะได้เมตตามหานิยมอะไรอย่างเงี้ยก็มากันนะครับที่วัด ห้วยด้วนนะฮะในเขตจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตั้งต้นจากหนองบัวก่อนนะครับนะฮะตั้งต้นจากตลาดหนองบัวก่อนแล้วมาก็ห่างตลาดอำเภอหนองบัวอยู่ประมาณสักน่าจะประมาณสัก10 กิโลนะครับนะทีแรกก็มีคนสื่อเนาะมีคนสื่อว่าประมาณ30 กิโลนะฮะเราสองคนนะก็เลยนั่งคุยกันไปคุยกันมาโอ้พอดีเห็นนะเห็นรถจอดเป็นแถวเลยนะแต่แรกก็นึกว่าจะเป็นตลาดนัดนะทำไปทำมาเห็นเขาจำหน่ายพระกันเนาะก็เลยว่าโอ้น่าจะใช่พอดีมาเห็นป้ายนะฮะมาเห็นป้ายว่าวัดหลวงพ่อพัฒนะก็เลยใช่นะฮะข้างนอกนะเป็นตลาดพระนะฮะ เขาเป็นตลาดพระเขาเรียกยังไงอะดอกรักเองก็ไม่พูดภาษาตรงนี้ไม่ถูกเหมือนกันนะฮะคล้ายๆว่า พูดตามภาษาบ้านๆเรากันแล้วกันนะพื้นๆนะฮะจำหน่ายพระนะครับ ริมถนนนะฮะด้าน หน้าวัดนะฮะมีแต่ร้านพระทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะแล้วข้างในมาจะเป็นร้านเป็นพวกร้านก๋วยเตี๋ยวร้านพวกไก่ย่างเป็นของกินนะครับ แล้วก็พอใกล้ๆช่วงระหว่างที่เขาบูชา เหรียญกันมานะฮะตรงนั้นจะเป็นแผงลอตเตอรี่นะ เมื่อสักครู่นี้หรอเองก็ไม่ได้นับนะครับว่ามีทั้งหมดประมาณกี่แผง <laughs> น่าจะประมาณสัก 30 ถึง 40 แผงด้วยกันนะครับนะฮะดอกรักเองไม่ได้มาวางแผงนะครับนะเพียงแต่ว่ามีคนร่ำลือกันนะครับว่าคนเยอะที่นี่นะดอกรักก็เลยมากัน2ดอกนะฮะแล้วก็มาแปะทองยกช่อฟ้านะฮะมีช่อฟ้าอยู่3อันเขาเรียกยังไงดอกรักเองก็สื่อตรงนี้ไม่ถูกเหมือนกันนะฮะมีช่อฟ้าอยู่3อันอย่างนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็ ให้ญาติโยมปิดทองกันนะครับไอ้ทองนี้ก็แล้วแต่นะฮะไม่มีดอกไม้นะครับมีแต่แผ่นทองแล้วแต่ว่าใครจะหยอดตู้เท่าไหร่นะครับนะทางวัดนะไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างนี้นะฮะมาทำบุญกันนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับนะฮะได้เห็นคลิปนี้ของดอกรักแล้วนะครับมานะฮะมากันได้ทุกวันเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันหยุดหรือวันอะไรนะมาได้ทุกวันเลยนะเพราะว่า คงจะอีกไม่นานนะครับก็จะเป็นการยกช่อฟ้านะฮะแล้วก็จะมีศาลาสร้างใหม่นะเป็นคอนกรีตนะอยู่ด้านนี้นะครับนะสำหรับตอนที่ดอกรักนั่งอยู่นี้จะเป็นศาลาเก่านะครับจะมีม้าจะมีเสากลมๆบอกตรงว่าเขาอนุรักษ์ไว้สวยงามมากเลยนะครับอ่ะถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากมาเห็นนะครับอยากมาได้เหรียญเมตตามหานิยมนะครับมาได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะ เขาเรียกว่าห้วยด้วนนะครับน่าจะอยู่ในเขต ประมาณ ตำบลหนองบัวอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะฮะอย่างไงครับดอกรักขอเชิญชวนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดอกรักขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะเข้าตลาด นัด บ่ายไม่ทันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ